คนเราอุตส่าห์ช่วยกันนะเนาะ
เฮ้ย Xerx มึงล่าเสาร์อาทิตย์ได้หมดเลย
คนเราอุตส่าห์ช่วยกันนะ
แจ้งมาดิ
เอาลุง
ทะลึ่งหน้าไอ้เหี้ย
ลุงอย่าทำมันเลย
กวนตีนปากดี มึงดูดูมึงดูรุ่นด้วยว่ามึงจะเล่นได้กับใครอ่ะ กูดีด้วยกูดีแต่ทะลึ่งหน้ากูให้เยอะ ดูรุ่นด้วย
แค่ห้าแสนอ่ะผมผ่อนได้ไหม เพราะว่าผมจะเอา ผมไม่มีอ่ะผมไม่มีจริงๆอ่ะแล้วผมอีกเงินส่วนหนึ่งอะต้องไปรับของตีนครบาลตามที่ลุงบอก
วันไหน
อะไรคือวันไหนครับ
วันไหนได้ชัวร์เอางี้ดิ
เงินเหรอครับ
และไม่เกินอาทิตย์ด้วย
ถ้า ถ้า งั้นขอหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์ถ้ากูให้ไปแล้วมึงไม่ให้กูอีกสองล้านมึงเอาเมียมึงมาและสัญญาตายถาวรกับเมียมึงด้วย โอเคไหม
ครับ
สามห้าหก แล้วอย่าลืมนครบาลด้วย อันนี้มันหนึ่งบาท
เทสครับเทส อีกสองล้านใช่ไหมครับ
ถ้าอีกสองล้านถ้าไม่ได้มึงเอาชีวิตเมียมึงมา
โอเคครับ ได้ครับ
วันที่สี่
mini heart ที่รัก
อีเจ๊มึงเลิกปากดีก่อนนะมึงอะ
โอ้
ไหนมึงปากดีอยู่ไหมฮะ
รถพังเลยอะลุงขอกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมอะ
มึงปากดีใช่ไหม
ปากดีอะไรอะก็แค่บอกว่างุยปะ
มึงปากดีเหรอ
เงินโอ้โหรอบนั้นก็ไม่เห็นให้เลยไหนบอกจะให้สี่สี่หมื่นไม่เห็นได้เลยอะ
แล้วทำไมกูต้องให้มึงอะ
ก็โอ้โหอุตส่าห์ช่วยพาหนีปะ
ถ้ามึงหนีกูกูไปเล่นแก๊งมึงก็ได้นะถ้าอย่างนั้นอะ
อะไรอะโอ้โหแจ้งตำรวจตอนนั้นได้เงินละสองหมื่นด้วย
มึงก็แจ้งดิมึงแจ้งดิมึงแจ้งมึงแจ้ง
มันไม่ทันแล้วไงมันไม่ทันแล้วไง
มึงแจ้งดิ
คนเราอุตส่าห์ช่วยกันนะเนาะ
เฮ้ย Xerx มึงล่าเสาร์อาทิตย์ได้หมดเลย
คนเราอุตส่าห์ช่วยกันนะ
แจ้งมาดิ
เอาลุง
ทะลึ่งหน้าไอ้เหี้ย
ลุงอย่าทำมันเลย
กวนตีนปากดี มึงดูดูมึงดูรุ่นด้วยว่ามึงจะเล่นได้กับใครอ่ะ กูดีด้วยกูดีแต่ตัดเรื่องหน้ากูให้เยอะ ดูรุ่นด้วย มาบ้านเด้
เรียบร้อย เปลี่ยนชุดกัน
ได้ไรเต๋ เล่นแม่งก่อนไอ้สัส
ฮะ เฮ้ย เอามานี่ส้นตีนอะ หืม หืม มันทำอะไรไว้หืมเจ๊ ฮะ ปลาหมอตายเพราะปาก จะเลือดตัดต้นต้นตีนวะเนี่ย ขอบคุณมากครับลุง เราสู้ตำรวจจนกว่ามันจะเออที่นี่เราจะไหว
ไม่ไหวหรอก
ไม่ลองก็ไม่รู้ หืมหืมหืมพูดดิพูดดิเจ๊
มีอะไรในตัวบ้างวะ
จะเตะลูกกระเดือกให้ เอาส้นตีนแล้วยัดไปในปากแล้วเตะลูกกระเดือกให้ พูด
เฮ้ยแจ็คเอารถกูไปเติมน้ำมันดิ กูต้องสั่งสอนมันหน่อยละทะลึ่งหน้าไอ้เหี้ยไม่รู้รุ่นกูรุ่นพ่อมันอีกไอ้สัตว์
ทำอะไรลุง
อ่ะมันปากดีใส่กู
ทำอะไรลุง มันว่าอะไร
ไม่รู้กูจำไม่ได้กูลืม
อืมลืมไปด้วย
แต่กูรู้ว่ามันปากดีใส่กู พูด
ฮะ อะไรนะความจำสั้นอ๋อ
ทำอะไรมึงอ่ะ หืมหืม บ้าตีนยัดปากไปเตะสมองป่ะเดี๋ยวจำได้อ่ะหืม
หมายถึงลุงเหรอ
ลื้อแหละเจ๊ โดนตีนด้วย
มึงคิดว่ามึงมีเบอร์เกอร์จะคุ้มกะลาหัวมึงได้ตลอดเหรอไม่มีทางหรอกกูบอกให้
ใช่ อย่าหวังเลย คนนั้นไม่ใช่หลังคาที่คุ้มกะลาได้
คุณลุงปล่อยมันไปเถอะ
ปกตินดูรุ่นด้วย
ไม่
มันแค่งุ้ยเอง
ใช่ งุ้ยอะไร
เอ้า
น่า
ก็เห็นคุณลุงน่ารักไงคะคุณลุง
ดูสภาพด้วยดูสภาพด้วยน่าพูดคำว่างุ้ยบ้างมั้ง
งุย
แล้วกวนตีนยังไม่เลิกดูดิดูดูสันดานมันดิเดี๋ยวกูอุ้มเอ๋ยเองไอ้เหี้ยกูไม่เอาอาวุธหายแล้วกันกูเอาแค่เนี้ย
ไม่จบ
แกเขินปะเนี่ย
มึงไม่เรียกหมอไปดีกว่าเอาแม่งหายเลยสัตว์บัตรประกันมันอะ
อืม ได้แล้ว
ยัดยาแม่งดีไม่ได้ไอ้เหี้ย
คุณลุงจะอุ้มมันจริงเหรอ
ยัดยาแม่งก่อนหมันไส้ละไอ้สัตว์
เรียกหมอก็ลุง
ไม่ต้องเรียกตำรวจเลยไอ้เหี้ยกูยัดยาแม่งละ เนี่ย ยัดยาแม่ง ไปเลยเบอร์เกอร์
อะไรอะคืนมันมาก่อนด
ไม่คืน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 จะยัดยามันสั่งสอนปากมันก่อน
ี มันไม่มีเงินจ่ายหรอกลุง
อืมโดนไปแล้ว
คุณก็จ่ายแทนมันสิ
โดนบินไป
กระโดดบินไป
โอ้โหร้องจ่ายแทน
แค่นั้นแหละ มันไม่ดูปากอะว่ามันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ ดูด้วยว่าเพื่อนเล่นเปล่า
มันไม่มันไม่กลัวอยู่แล้วแต่ลุงรำมาหายไปมันก็พูดอย่างนี้อีกเจ๊
กูยัดยามันแล้วมันต้องกลัว คุณตำรวจ อีเจ๊มันขายมันขายยา
อ๋อ
ไม่ใช่อีเจ๊โดนอุ้มแล้วโดนยัดยาค่ะคุณตำรวจ
มันขายยามียาอยู่ ผมปล้นแล้วผมรอมาส่งให้ตำรวจกับมือเลย
พี่ก๊อตดู
คนไม่ได้ดิเขายังไม่ตื่นอ่ะคนได้เลยเหรอ
ต้องต้องชุบก่อน
เนี่ยเรียกหมอมา
คุณตำรวจจะเชื่อคำโจรเหรอ
ก็แล้วแต่คุณตำรวจว่า
โจรที่ไหน
ผมไม่เคยขายยา
บ้านหรูขนาดนี้โจรตรงไหนครับบ้านหรูขนาดนี้
เราไม่เคยขายยาเคยทำอะไรดีๆบ้างอะในประเทศเนี้ย
ชุบชุบชุบเขาหน่อยชุบเขาหน่อย
เอางี้ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตเอางี้นะ มึงเคยเห็นกูขายยาไหม
ไม่เคยครับ
แล้วมึงเห็นเบอร์เกอร์ขายยาไหม
เดี๋ยวถามตอนเราคนอื่นก่อนนะ
อ่ามึงลองถาม
ไม่เคยอ่ะเพราะว่าไม่เคยโดนก๊อต
ใครเห็นคุณเบอร์เกอร์ขายยาไหมเบอร์เกอร์ควีนอ่ะ
เรียบร้อยครับพี่ครับ
เอ่อตอนเราส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเห็นกันนะครับ
ล็อกล็อกล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนเดี๋ยวมันขึ้นรถหนีล็อกก่อน
ยังไม่ดีเลย
บอกให้มันล็อกบอก
ทำความผิดยังไม่สลดอีก
พี่เค
ทำอะไรผิดอ่ะ
เขาบอกลุงเขาบอกว่า
ขายยา
ขายยาแล้วลุงเลย
เอ้ายาเต็มตัวเลย
อ้าว
ก็ใช่ไงมึงขาย
ถ้าถ้ามียาเต็มตัวก็ต้องยึดเดี๋ยแล้วก็ทำทำให้ถูกกฎเลยปะ
โอ้โห ยายี่สิบขวด
ยี่สิบขวดเลยเหรอโอ้โหเจ๊จะไปขายจุดใหญ่อะดิ
โอ้โหเอาที่ไหนมี
เอ้า
เอามาจากไหนอ่ะ
ตัวมีอยู่แล้ว
มันอยู่ในตัวเจ๊มันจะเป็นของใครอ่ะ
ใช่ก็ยาในตัวคุณ
เจ๊ก็ไม่ได้สลบนี่
สลบสลบสลบ
ก่อนสลบมะเจ๊เจ๊อยู่นู่นเลยนะอย่างไกลอะทำไมมาอยู่นี่ได้ไงอะ
วอร์โซนพวกเราต่อยวอร์โซนกันอยู่ตรงนู้น
เอาแต่เจ๊
ทำไมมาไกล
เมื่อกี้ผมก็อยู่วอร์โซนนะ
เออพวกผมก็อยู่นะ
ไม่เห็นมาแล้วเห็นปะ
ใช่ถ้าอยู่วอร์โซนเจ๊ต้องเกิดสิ
ใช่ใช่
เอางี้ง่ายๆคุณเคเคยเห็นผมเคยเห็นผมขายยาไหม
หมายถึงไงครับลุง
เคยเห็นผมขายยาไหม
เคยเห็นลุงขายยาไหม
ไม่เคยครับ
เอาลองเทียบผมแล้วเคยเห็นเบอร์เกอร์ขายยาไหม
เบอร์เกอร์หรอ
น่าจะบ่อยผมคิดว่าน่าจะบ่อย
ไม่เคยใช้แต่ลูกน้องปล่อย
แต่มีแต่คนอื่นปล่อยนะลุง
นี่ไงคะคนอื่นไง
ก็เหมือนแก๊งลุงไงคนอื่นก็ปล่อยไง
ก็อ่ะก็เจ๊แฟงก็เป็น
เคยเห็นเตยขายยาไหมเคย
เคยครับเคย
แต่อันนี้มันมียามานอกเรื่องแล้ว
ไม่ใช่ยาเจ
แต่เป็นยาในตัว
ใช่มียาในตัว
ไม่ใช่ยาเจ
คุณตำรวจคุณตำรวจก็ควรสืบสิไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะมา
จะสืบอะไรอ่ะหลักฐานมันคาตา
ไม่แล้วคุณอุ้มเจไว้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ผมเจอมาก็ผมเจอมาผมเจอ
เจอที่ไหนคะ
จุดขายยาหน้าบ้าน
เจอที่ไหนคะอย่าอึกอักอย่าอึกอักเจอที่ไหนคะเอาปากขยับขยับแต่ไม่ยอมพูดอ่ะ
จุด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 ตรงสี่แยกนี่ครับเนี่ย
ไม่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 ถามลุงแม็กค่ะคุณ Jackeyy มาไงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็มากับแจ็คอ่ะ
ไม่เพราะว่าคุณลุงเป็นคนอุ้มอ่ะ Jackeyy ไปรถคนละคันอ่ะตะแกะ
ผมผมไป อาร์ สามสี่ครับ
อะไรมั่วนิ่มไปหมดเลยมาด้วยกัน
แต่คุณลุงอุ้มอุ้มเจ๊แฟงออกมาจากบ้านนะแล้วคุณ
ไม่ผมอุ้มอยู่ตรงนี้เลยผมอุ้มอยู่หน้าบ้านเลยผมยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
เอาเอารูปปะล่ะเอารูปปะล่ะ
มีรูปไหมครับ
ไหนเอามา
รูปหลักฐานพูดในวอลด้วย
เจ็ดสามศูนย์เก้าสองหกครับ
มีหลักฐานตอนเอายาไหมครับไหนนะขอหลักฐาน
เราขอตอนเอายาด้วยครับตอนเอายาด้วยครับ
ขอขอดูรูปหลักฐานครับถ้าถ้ารูปหลักฐานมันไม่ชัดเจนผมผมก็ดำเนินคดีต่อไม่ได้ผมก็คงต้องดูตามสภาพที่เห็นน่ะหลักฐานต่อหน้าสายตาก็คือยา
เราเขาลงรูปก่อน
ครับผม
เมมเต็มค่ะถ่ายไม่ติด
เมมเต็มถ่ายไม่ติด
เหลือเชื่อ
มันเป็นข้ออ้างแล้วครับมันเป็นข้ออ้าง
ก็คงมันก็คงไม่มีหลักฐานนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่มีหลักฐานว่าเจ๊แฟงขายเหมือนกันนะแค่มีของ
ไม่แต่หลักฐานคือยามันอยู่ในตัวนะครับ
ไม่งั้นคุณงั้นงั้นคุณก็ควรแบบตรวจลายนิ้วมือได้ดิ
ไหนอะไรนิ้วมือ
ไหนลายนิ้วมือคุณมั่วหรือเปล่าคุณมั่วหรือเปล่า
ตำรวจภาษาอะไรตรวจ
งั้นคุณก็โทรดิเดี๋ยวเขาใส่ตำรวจให้คุณใส่ตำรวจให้ให้เขาซีแรกเขาตรวจลายนิ้วมือแล้วเขาเก่งอ่ะ
เออ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอา
เอาดิเอาดิเก่งไม่ใช่เหรอเก่งไม่ใช่เหรอ
เนื่องจากเนื่องจากตอนนี้ระบบตำรวจยังไม่มีการ
เอาดิเอาดิเขาบอกว่าทำได้เอาดิเดี๋ยวใส่ตำรวจให้เดี๋ยวบอกตำรวจใส่ตำรวจให้เอาดิ
อย่าขับรถชนนะครับ
เปล่าค่ะเกียร์มันไอ้นี่ ปล่อยเกียร์ว่างมันเลยไหลโทษที
เอาดิเอาดิเก่งไม่ใช่หรอแม่คุณเก่งเก่งโอ้โหเก่งจังเลย
ยึดของยัง
เธอมาช่วยแม่เหรอ
ยืมแล้วยืมมาแล้ว
อันนี้คืออันนี้คือตามตามหลักฐานของพี่ก๊อตนะ
กูโดนด้วย
สายตาเขาก็คือเป็นหลักฐานก็คือเจ๊แฟงมียาอยู่ยี่สิบนะ
ไม่ได้ก่อนสลบเจ๊อยู่ตั้งตรงนู้นเลยนะ
เจ๊มีพยานไหมครับ
โอ้โหเต็มเลยค่ะ
ไม่ขอเขา
พยานพวกเดียวกันไง
มีแบบคนอื่นไหมคน
แก๊งสีขาวก็ได้แก๊งสีขาวก็อยู่นู่นเต็ม
เอามาดิไปเอามาดิไปเอามาไปเอามา
ได้ได้ได้
ไปเรียกมา
เรียกมาก็ได้ครับสักใครที่เป็น
แต่ลืมไปว่าคุณลุงเขาขู่ไว้นี่
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
คุณลุงเคยจะขู่ยังไงครับ
คุณจะไปเรื่องอื่นทำไมครับแค่เจ๊แบงค์มียา
ไม่ในเมื่อคุณบอกว่าคุณเรียกเรียกมันมาได้คุณก็เรียกมันมาสิแล้วอยู่ดีคุณมาพูดกับกล่อมไปมั่วซั่วไปหมดเลยยังไงอะ
ไม่อยากเถียงกับคนแก่ว่ะ น่าจะเป็น
ก็ไม่ต้องเถียงก็ไม่ต้องเถียงก็ไม่ต้องเถียงแค่นั้นเอง
เอาไซเบอร์แดกหรอบ้างหน้า
เขาหมิ่นประมาทผมเยอะแยะเลยครับคุณตำรวจจับเลยครับผมผมผมไม่ยอมครับ
ใจเย็นใจเย็นนะครับ
ใจเย็นนะครับ
เขาหมิ่นประมาท
ฟ้องร้องค่าหมิ่นประมาท
เขาแจ้งความนะ
เขาสามารถแจ้งความได้นะคุณเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราเราพูดด้วยด้วยหลักฐานดีกว่า เอาเอาถ้ามีใครเป็นพยานให้เจแฟงได้ว่าเอออยู่ที่วอร์โซนจริงแล้วก็เห็นเอ่อลุงแม็กอุ้มมาจริง ก็มายืนยันลองมายืนยันดูครับถ้ามากกว่าถ้ามากกว่าสามสี่ตาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิจารณาให้แล้วกัน
เห็นครับเห็นครับ
อยากเจ็บก็สะกิดมาแก๊งเนี่ย
เห็นใครเห็นครับ แก๊งเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
แก๊งเดียวกันมันต้องเห็นกันหรือว่า
อ่ะแล้วแล้วถามพวกผมไหมพวกผมเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมถามเฮ้ยพวกเราเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็น
ไม่ไม่
ไม่ครับ
ไม่เห็น
อะไรนะตี
อ้าว
เห็นไหม
อ๋อไม่เห็น
ไม่เห็น
อ้าวเกียร์ตีพูดเลยนะ
พูดผิดไงพูดไม่ใช่
ไม่เห็นเห็นที่มีการตัวเมื่อกี้ไง
ไม่เห็นนะ
เออ
ไม่คือ
ตีก็ไม่เห็นว่าเขา
คือถ้าแก๊งเดียวกันอ่ะถ้าแก๊งเดียวกันผมคงเอ่อมันให้เป็น
มันไม่ได้หรอก
แต่เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ก็มีตำรวจเห็นนะว่าไป war zone อ่ะ
อ่ะมีเดี๋ยวผมถามในวอก่อน
เนี่ยผู้หญิงผมสีชมพูก็อยู่
ไม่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 ผมผมมาที่หลังไง
ก๊อตก็อยู่
เอ่อมีใครในตำรวจ
ตำรวจไม่มีใครเห็นเลยนะ
เอ่อเจแฟงถูกอุ้มออกจาก war zone ไหม
ไม่เห็นนะแล้วเราไม่เห็นเลย
ไม่ได้นะ
จาก war zone ได้ที่ไหน
ไม่น่าอุ้มได้นะ
ใช่มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้
มันอุ้มไม่ได้ใช่ไหม
อุ้มไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
แผลยับเลยเนี่ยดูดิ
ไม่เขามาอุ้มตรงไอ้นี่ค่ะ ตรงหน้าทางออกอ่ะ ตรงที่มันเป็นป้อมคล้ายๆป้อมยามแล้วมีไอ้เนี่ยประตูประตูนั่นอ่ะ
อ๋อคือตรงหน้าหน้าหน้าสนามบินใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ไม่ถ้าเจสลบแสดงว่าต้องมีเคสเท่านั้นดิ
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะไม่เขาบอกอีเจว่าก็กูรุ่นใหญ่
แป๊บนึง
หมอมา
คุยอย่างนี้
เอาหมอมาหมอมา
หมอครับ
หมอมาดู
หมอ
เจสลบอ่ะเขาคู่เจอยู่อ่ะ
เออเจ๊เลขเคสอะไรครับ เบอร์สามตัวท้าย
ห้าศูนย์เก้าเก้าสี่แปด
เก้าสี่
เอาหมอมาดิเอาหมอมาดิเอาหมอ
หมอหมอหมอครับหมอ เบอร์เก้าสี่แปดมีเคสกดตรงหน้าประตูสนามบินไหม
มันไปต่อยแล้วหรือเปล่านานแล้วนะเหลือทรงอ่ะเพราะอยู่บอกกัน
ไม่มีใช่ไหม
ต้องอยู่อ่า
เก้าสี่แปดกดเก้าสี่แปดกดล่าสุดที่ไหนครับ กดกดเอ่อ mark แรก mark แรก mark แรก
ดูจาก mark แรกเอา
ถนนทางก่อนเข้าบ้าน
อ่าเห็นปะ
อ่า
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
เห็นไหม
แต่
เจนจุดจุดขึ้นจุดขึ้นด้วยจุดขายยา
เขาแจ้งความเท็จกับคนเนี้ย
เอาเดเอาเด
เจ๊ครับ เจ๊เบอร์เกอร์ครับถ้าถ้าอย่างนี้คือหลักฐานหลักฐาน หลักฐานคือมันไม่มีมูลนะ แล้วก็เจ๊อาจจะมีสิทธิ์โดนข้อหาแจ้งความเท็จด้วยนะ
จัดการเลยจัดการเลยจัดการเลย
เท็จคืออะไรอ่ะ
คือคุณให้หลักฐานที่บิดเบือนน่ะ
ใช่ถูกต้องครับนี่แหละสมก็เป็นตำรวจตบมือพวกเราตบมือ
แปะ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 
อย่างนี้ผมขอดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับไปจับเจ๊แฟรงค์แล้วก็ปรับตามกฎหมาย
จับเบอร์เกอร์ด้วยจับเบอร์เกอร์ด้วยสิครับ
จำคุกเจ็ดชั่วโคตร
ผมเบอร์เกอร์จะลง
ประหารชีวิตไอ้จะหนีแล้วจะหนีแล้ว
จะหนีแล้ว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 
ถ้าคุณหนีมันจะเป็นคดีหลบหนีแล้วนะถ้าถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันที่สอนอได้นะ
จะหนีก็เอาเลย
อันหนียิงนะครับ
ลงจากรถก็ได้ครับ
เอาเลย
ดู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 จากรถด้วยครับลงจากรถด้วย
เฮ้ยเขาโชว์นิ้วกลางอ่ะเขาโชว์นิ้วกลางอ่ะคุณตำรวจเขาโชว์นิ้วกลางอ่ะโชว์นิ้วกลางอ่ะดูดิดูดิดูดิ
ด่าด้วยด่ากาดด้วย
ด่ากากด้วย
รถผมขออนุญาตยิงลงรถนะครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะคุณตำรวจ
ไม่ไม่เรา
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเชิญเขาลง
ไม่ไม่เราจะไม่ยิงเขาเราเราต้องเชิญเชิญ
แป๊บนึงดิ
ได้ไหมครับ
แป๊บนึงดิเมื่อยอ่ะแป๊บนึง
อ๋อเมื่อย
อะไรอะไรเมื่อยอ๋อเตรียมเลยครับ
เตรียมหนีไว้เนี่ยใส่เกียร์อาร์แล้วเนี่ย
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เจ้าที่ตำรวจเตรียมรถไว้
ได้ปะเหม็น
เตรียมรถเตรียมรถไว้เตรียมรถไว้เผื่อเขาหลบหนี
เขาบอกลุงไม่อาบน้ำอ่ะ
เตรียมอยู่พี่อยู่ข้างหลังพี่
ตอรอตอรอเตรียมรถนะเขาขับทีไอ้นี่นะดูรถเขาไว้นะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขายิงก็นั่นน่ะนั่นแหละน่ะคุณตำรวจเขายิงอ่ะ
ผมเอาลงรถให้
ลุง
จับจับ
ต้องจับลุงด้วย
ต้องจับเขาด้วยเขาทำร้ายร่างกายค่ะ
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
พี่เคพี่เค
รองเท้ารองเท้า
รถบรรทุกไอ้แจ๊คไม่ พวกเราป้องกัน ประตูไว้
ประตูล็อกอยู่นะ
คุยดีคุยดีครับ
คุยดีๆก่อนคุยดีคุย
ครับผมครับผม
ก่อนคุณลุง มาแสดง
คุณลุงเขานอนแล้วคุณลุงเขานอนแล้ว
เขานอนแล้ว
มันมันดึกแล้วครับคุณนอนแล้วครับ
ดึกแล้ว
เขาทำร้ายร่างกายอ่ะคุณตำรวจคุณตำรวจต้องคุณตำรวจต้องลงบันทึกประจำวันไว้อ่ะ ทำอะไรอ่ะยังไม่เคย ยังไม่เคยทำร้ายร่างกาย
มันต่อหน้ามันต่อหน้า
ทำไมเราไม่จับคดีเจ๊เบอร์เกอร์ก่อนล่ะ
เฮ้ยถอยถอยถอย
ลบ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 ไป มามามา เดี๋ยวเอาไปเอาไป
โอ้ย
หมอเจ็ดเร็วลังเสริมมาเด้
ยิงยิงตัวกระบอกให้ได้ยิงตัวกระบอกให้ได้
ออกมาก่อนกำลังเอาไม่พอ
ยิงตัวกระบอกให้ได้
หยอกเข็นบ้านหยอกเข็นบ้านหยอกเข็นบ้านเข้ามา
โอ้ยประตูล็อกอยู่เว้ย ประตูล็อกอยู่เว้ย โอ้
ทุบดิ ทุบดิ ไม่กูยังไม่ได้วอร์กูจะขึ้นมาสั่งงาน กูโดนแทงก่อน เกลียดมึงว่ะ ไอหมอดำ โอ้โหมันกระทืบศพด้วยวันดูดิมันตัดผมใหม่มันเท่วะ นะตั้งแต่มีแฟนได้ตัดผมใหม่
มันไม่ฟังฮัลโหล
มึงบอกให้มันถอยก่อนดีมันบวกอะไรกัน
ไม่เราทำคดีก่อน
เออประตูไม่พังเลยตี
ทุบ
ประตูได้ไงเนี่ย
คนอื่นคนอื่นมันมั่ว โอ้ละ
อะไรอะไรอะไร เอออันนั้นพี่แจ็คเปิดประตู
แต่ไม่ได้เล่น
กวนตีนนะกวนตีนะ
มันมันจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะนะ
เออชุบก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
ก็เมื่อกี้พี่แจ็คกดเปิดไง กดล็อกอ่ะ เอ้าคุณตำรวจมองไม่เห็นเองหรือเปล่า ต่ออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าปลดล็อกเนี่ยเข้าได้ เออดูดีดูดีนี่ล็อกอยู่ เห็นไหมเนี่ยล็อกเนี่ยล็อกเนี่ย อ่ะ เขียนว่าไงอ่ะเขียนว่าไงต้องวางระเบิดอ่า
เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
อยู่
เออไป
เอาไหมเอาเอาเริ่มใหม่ไหมพี่เคเขาบอกว่าเราไม่ได้วางระเบิด
กันดีกว่าเราผิดพลาดกันเมื่อกี้
ไม่เขาจะวอเหรอ
ไม่ก็คือพี่โดนแทงก่อนเนี่ยคนทำ
เนี่ยปลดล็อกเนี่ยเข้ามาได้
ไม่เขาสิ่งแรกที่เราควรทำคืออะไร
ทำคดีก่อน
คดีของเจ๊แฟงก่อน
ใช่ใช่ถูกต้องได้ถูกต้องได้ถูกต้อง
เราค่อยวอก็ค่อยมาบอกเขาที่หลัง
อันนั้นก็คือต่อเนื่องเราก็เป็นทำหมายเราหมายค้นต่อ
ใช่ถูกต้องถูกต้องคิดได้ดีคิดได้ดีคิดได้ดี ถูกต้องเลยคุณตำรวจถูกต้องถูกต้องคิดได้ดีคิดได้ดีคิดได้ดีมากคิดได้ดีมากมากๆเลย
แล้วก็เอาคดีที่ลุงแม็กทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
ก็มาสิก็เขาก็ต้องเอา
มันก่อนมันก่อนที่เขาจะเข้าบ้าน
พันสี่
หมอเลขแหละ
เลขสี่ศูนย์หนึ่งครับ
เอ๊
ถูกต้องครับ
เอ๊
อ่าเคสนั้นคือเดี๋ยวเรา
thank you ครับ
เอ๊
ที่เหรอ
ไอ้จุกกว่าจะมาได้โง่
ผมนอนอยู่พี่
หลังต้นมะพร้าวอ่ะ
ใครวะ นี่ใครอ่ะ อ๋อ
เอาที่ผมยังได้ยินเสียงลุงอยู่เลยลุงตื่นแล้วเหรอครับ
ตื่นแล้วครับผมเสียงปืนยิงดังมาก
อ๋อ เอาเอาเจแฟงก่อนเอาเจแฟงก่อน
เฮ้ยคุณตำรวจเวลาจะยิงปืนอ่ะคุณต้องมายิงเขตบ้านนะเขตบ้านผมอยู่นี่นะคุณตำรวจดูก่อนนะนี่นี่อยู่ตรงนี้นะไม่ใช่กลางถนนนะ เขตบ้านอยู่นี่นะ เขตบ้านผมอยู่นี่นะ
ดินแดงไอ้
เนี่ยดินแดงเนี่ยอิฐแดงเนี่ย เห็นว่าเขตบ้านอ่ะข้างนอกมันมันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่บ้านผม ข้างนอกมันของหลวงแล้วนะครับเขตบ้านผมอยู่อินแดงเนี่ย
มึงถอดรองเท้าเข้าบ้าน
เบอร์เกอร์โดนไปดิเบอร์เกอร์โดนไปดิเบอร์เกอร์โดนไปดิ
อะไรโดนไปดิ อะไรอะ
เป็นชุด defense บ้าน
อะไร
พี่ใส่บอกไม่ยอมบอกแม่
ออกมาคุยดิออกมาคุยดิ
ไม่เอา
แน่จริงตัวตัวปะล่ะฮะ
ไม่เอาไม่จำเป็นต้อง
ไม่กล้าดิ
ใช้สมองไม่ได้ใช้กำลัง ผู้หญิงที่ใช้แต่สมองไอ้ใช้กำลังเนี่ยไม่ใช่สมองอ่ะ
มีสมองด้วยเหรอเราอ่ะ
ก๊อตอยู่ไหนอ่ะเจ๊อ่ะ
นึกว่าหัวมีแต่แบบไว้ให้ผมขึ้นอ่ะ
แต่ก็โนหนึ่งอ่ะครับน้อง
หัวสมองหัวสมองเท่าเมล็ดถั่วเขียวอ่ะ
แต่ก็มีตังค์ใช้อ่ะ
ต้องเอาเจแฟงทำคดีก่อนไม่ไม่รู้อ่ะ
วัดกันไหมล่ะ
ต้องทำเจแฟงให้เสร็จก่อนนะ
ไหนอ่ะ
มีตังค์เท่าไหร่อ่ะวัดไหมล่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ทำไมต้องโชว์อ่ะ
อุ้ยลืมถอดรองเท้าขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณตำรวจครับเขาบุกลุกบ้านผมครับ ตำรวจเขาบุกลุกบ้านผมครับดูดิดูดิเขากวนตีนอ่ะเขาจะแทงกับบ้านผมอยู่แล้วอ่ะผมแทงได้อ่ะไม่ผิดอ่ะ
มันเป็นเลมันเป็นเขตของบ้านเขาครับ
อ๋องี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปในบ้านเขาก็โดนเขาแทงได้งี้เหรอ อ่ะคุณตำรวจ
ถูกต้องถูกต้องแต่ไม่สามารถหมกศกได้ไม่รู้หรอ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 
มันเป็นเขตของบ้านเขาครับ
แล้วคุณตำรวจเขาล่อฉันเข้าไปแทงในนั้นหลายรอบ
อะไรก็ล่อตรงไหนอ่ะตำรวจก็เห็นอยู่ใครล่ออ่ะยืนกับตำรวจ
เขาไม่ได้ใช้ปากฉลาม
ยืนกับตำรวจแท้ๆยืนยืนกับตำรวจแท้ๆ
ผมเห็นเจ๊ผมเห็นเจ๊
อ้าวไอ้เฮียวอแก๊งไอ้สัตว์เอ้ยวอแก๊งแล้ว
อีฟบอกอีฟบอกไป
วอแก๊งแล้ว ไปแล้ว
วอแก๊งก่อนลุงวอแก๊งก่อนวอแก๊ง